สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาทำแบบแปลนยานบินกันครับ ขั้นแรกเลยก็คือต้องจบ quest ของชาชากันก่อน ซึ่งเป็นคลิปที่แล้วนะผมนะก็ไปหาดูได้ในช่องเลยครับ หลังจากนั้นเนี่ยว้าไปที่ป่าดงดิบมายา แล้วเข้าไปยังบ้านหลังแรกครับ คุยกับแม่ของเขาแม่ของเขาว่าเฮ้ยลูกฉันไม่ตื่นน่ะ แล้วก็ปลุกของเขาด้วยกับว่าการบอกว่าโอ้ my god เอเลี่ยนบุก หลังจากนั้นเอเลี่ยนก็โผล่มาบอกว่าเอ๊ะอะไรกันข้าอุตส่าห์ซ่อนตัวแล้ว หลังจากนั้นก็สู้กันครับ หลังจากนั้นว่าขอร้องอย่าทำข้าเลยเนี่ยข้าเอาแบบแปลนที่ไม่สมบูรณ์ที่เจ้าทำชาชาตายเนี่ย เอาสิ่งนั้นแหละ มาแปลงเป็นให้แบบแปลนของยาน UFO ให้เลย แล้วแม่เขาก็กลับมานะครับผม เฮ้ย ท่านเนี่ยทำให้ลูกของข้าตื่นได้ยังไงเนี่ย แล้วก็ได้แปลนยานบินมาแล้วนะครับ เป็นอันจบ quest